สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะนำเข้าสู่การวาดกราฟในระบบพิกัดเชิงขั้ว นะครับ คราวนี้เรา นะครับเราจะมีสมการที่เป็นในระบบพิกัด เชิงขั้วละ ซึ่ง หลักๆแล้วนะครับ เราก็จะต้อง ตัวที่เราจะใช้เป็นเครื่องมือในการหา ก็คือการทดสอบการสมมาตร ซึ่งใน คลิปนี้เราจะ ศึกษาเรื่องนี้กัน นะครับ ในเรื่องนี้กันเท่านั้นนะครับ ในขณะที่เครื่องมืออื่นก็มีนะครับ ก็คือการหามุมเซตาที่ให้ค่าต่ำสุดของ R และค่าสูงสุดของ R การหามุมเซตาที่ทำให้ R เป็นศูนย์นะครับ มุมเซตาที่ทำให้เกิดจุดขั้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็การกำหนดพิกัดเพิ่ม ถ้าจำเป็น นะครับ ก็จะ โดย โดยที่ส่วนหลังนี้เราจะไปดูกันในคลิปอื่น ในคลิปนี้เราจะเจาะจงเฉพาะการทดสอบการสมมาตร การสมมาตรกับจุดขั้วนะครับ ก็คือว่าถ้าเราดูจากจุดขั้วนะครับ จุด จุดขั้วตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ จากจุดขั้วนี่ เรามองจุดขั้ว เป็นจุดศูนย์กลางเนาะ เวลาที่จุดนี้นะครับ มันก็จะสมมาตรกับจุดจุดนี้เหมือนกับจุดขั้วมันอยู่ ตรงกลาง แต่ถ้าตัวนี้เป็น พี อาร์ เซตา นะครับ จุดนี้เป็นเป็นอะไรนะครับ ก็คือ ก็สามารถมองเป็นลบ R เซตา ได้เนาะ จะทำให้อยู่กึ่งกลาง ซึ่งจุดนี้นะครับก็มองอีกอย่างก็คือเป็น R พายบวกเซตา อันนี้ก็คือตัวที่พูดกันในคลิปที่แล้วนะครับ ในการที่สมมาตรกับจุดขั้วนะครับ เราก็จะต้องแทน R ด้วย ลบ R นะครับว่ามันจะทำให้ค่า ได้ตัวเดียวกันกันไหมนะครับ ถ้าแทน R ด้วยลบ R แล้วปรากฏว่า มัน มันก็ยังได้กราฟนี้อยู่นะครับ R เท่ากับ F เซตาอยู่แสดงว่าถ้ามีจุดนี้แล้วมันมันจะมีจุดนี้ด้วยนะครับ ก็คือกราฟของเราจะสมมาตรกับจุดขั้ว นะครับ แทนค่า r ด้วยลบ r แล้วยังเป็นเป็นจริงอยู่ คือจุดนี้มีจุดนี้ก็จะมีมีด้วย หรือนะครับแทนเซตานะครับ แทนเซตาด้วยพายบวก เซตาได้จุดนี้นะครับ แทนจุดนี้แล้วได้ r พายบวกเซตาด้วย ก็แสดงว่า สมมาตรในพิกัดเชิงขั้ว แล้วก็ บอกเลยว่า จะต้อง แทน ถ้าแทนกกแล้วปรากฏว่าได้นะครับก็สมมาตรกับจุดจุดขั้วไม่ต้องแทนขอนะครับ แทนขอมันอาจอาจไม่ได้ก็ได้แต่ว่าได้ข้อใดข้อหนึ่งถือว่าได้นะครับ แต่ถ้าแทนกไม่ได้ นะครับจะต้องลองแทนขอขอด้วยเพราะเป็นเป็นไปได้ว่าแทนกมันยังจัดรูปไม่ไม่ได้แต่แทนขอมันได้ นะครับดังดังนั้น ถ้าแทนได้ตัวใดตัวหนึ่งถือว่าสมมาตรนะครับ ถ้าแทนทั้งสองตัว แล้วไม่ได้สมการเดิมไม่ถือว่าสมมาตร จะมีตัวอย่างให้ในคลิปหน้า การสมมาตรกับแกนเชิงขั้วนะครับตัวตัวนี้แกน เราสามารถมองเป็นแกน x ได้นะครับมองแกนนี้อยู่ตรงกลางเนาะถ้ามีจุดตรงนี้นะครับ จุดที่ จุดที่เกิดจากมุมลบเซตา ก็ต้องมีมีด้วยซึ่ง จุดนี้ก็คือ r ลบเซตานะครับหรือเรามองเป็นลบ r พายลบเซตาก็ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราแทนเซตาด้วยลบ เซตาแล้วสมการ ตัวนี้ยังเป็นจริงอยู่ถือว่า ถือว่ามันสมมาตรกับแกนเชิงขั้วหรือขอไข่นะครับขอไข่นี่แทนทั้งสองอันแทน r ด้วยลบ r และแทนเซตาด้วยพายลบเซตานะครับแล้วยังได้สมการเดิมอยู่นะครับก็ ก็ถือว่าสมมาตรกับแกนเชิงขั้วหลักการทดสอบเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือว่า ถ้าได้กหรือขอถือว่าสมมาตร ถ้าไม่สมมาตรนี่คือทั้งกและขอจะต้องไม่ไม่เป็นจริงนะครับ การสมมาตรกับเส้นตรงเซตาเท่ากับพายส่วนส่วนสองคือหรือเรามองเป็นแกน y ก็ได้นะครับมองเป็นแกน y ก็ได้ตัวตัวนี้คือพายส่วนสอง นะครับ ตัวนี้มีตรงนี้ อยู่ตรงกลางนะครับก็คือไป r เหมือนกันนะครับแต่มุมนี้ก็คือ เซตาอยู่ตรงนี้เนาะอยู่ด้าน ด้านนี้หรือถ้ามองจาก แกนเชิงขั้วตัวนี้ก็คือพายลบเซตา แต่ถ้าเรามองอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือมองตัวนี้เป็นลบ เซตานะครับแต่มาด้านด้านนี้ก็คือลบ r ลบ เซตา การทดสอบนะครับก็จะต้องทดสอบสองอย่างเหมือนกันนะครับ เอาละ ตัวนี้ r เหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้เซตาตัวนี้เป็นพายลบเซตานะครับก็คือ การแทนด้วย กอไก่ว่าได้เหมือนเดิมไหมหรือแทนด้วย กอไข่ก็คือเปลี่ยน r เป็นลบ r และเปลี่ยนเซตาเป็นลบเซตานะครับ ซึ่ง ก็เหมือนเหมือนกันนะครับได้ตัวใดตัวหนึ่งถือว่าสมมาตรกับเส้นตรงเซตาเท่ากับพายส่วนสองไม่สมมาตรกับเส้นตรงนี้แทนสองข้อก็สมการไม่คงเดิมนะครับ ทีนี้มีหลักการอีกนะครับก็คือว่า ตัวนี้หมายเหตุ ข้อหนึ่งตัวนี้บอกบอกว่าเมื่อแทนด้วยกอไก่สมการเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับจะต้องแทนขอไข่ให้แน่ใจก่อนนะครับคือ แทน กอไก่สมการเปลี่ยนไปแล้วก็บอกยังบอกไม่ได้ว่าไม่สมมาตรนะครับต้องแทนด้วยขอไข่ถ้าขอขอไข่แทนแล้วสมมาตรก็จบนะครับถ้าแทนด้วยขอไข่สมการยังเปลี่ยนไปก็คือมันไม่สมมาตรนะครับแต่คราวนี้นะครับ ตอนนี้การสมมาตรทั้งสามอย่างนี้เขาสามารถแสดงได้ว่า ถ้ามันสมมาตร สอง สองอย่างหยิบอะไร ก็ได้จากสามอย่าง นี้นี้มาได้สองอย่างแล้วอีกอย่างจะเป็นจริงนะครับดังนั้นนะครับ มันก็จะมี สามกรณีนะครับก็คือไม่ไม่สมมาตรเลยนะครับ สมมาตรเพียงหนึ่งอย่าง นะครับ เพียงหนึ่งอย่างอีกสองอย่างไม่ไม่สมมาตรนะครับ กรณีที่สมมาตรเพียงสองอย่างอีกหนึ่งอย่างไม่สมมาตรไม่มีเพราะว่าตัวนี้บอกบอกเราว่าสมมาตรสองละอีกอันหนึ่งจะสมมาตรด้วยก็จะเหลืออีกแบบหนึ่งก็คือสมมาตรทั้งสามอย่าง ในคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับในคลิปหน้าเราก็จะใช้เครื่องมือ การสมมาตรนะครับบวกกับเครื่องมืออื่นในการวาดกราฟคร่าวๆในระบบพิกัดเชิงขั้วสำหรับในคลิปนี้ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ